สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมที่รักทุกท่านเจ้าวันนี้พุกจิรานิวมีข่าวโครงการเราไม่ทิ้งกันจากกรณีที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันเพื่อขอรับเงินเยียวยาโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ ซึ่งยังมีกลุ่มที่ตกหล่นอีกประมาณ 1.7 ล้านคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ทั้งนี้คณะกรรมการเยียวยาจะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งในวันที่ 4 มิถุนายน 2563 เพื่อหารือว่าผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีเท่าไหร่และได้รับการเยียวยาตามมาตรการอื่นๆหรือไม่ เช่นหัวหน้าเกษตรกรที่ได้รับเงินจากโครงการเยียวยาเกษตรกรที่มีชื่อในประกันสังคมไหม เป็นกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มเปราะบางหรือไม่ หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการเยียวยาจากโครงการต่างๆที่ว่ามาข้างต้น ก็อาจจะได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนค่ะ และนอกจากนี้จะมีการเสนอแนวทางเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า 2.4 ล้านคน ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐค่ะ แต่ต้องย้ำว่าทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องไม่ไปซ้ำกับกลุ่มเยียวยาเกษตรกร ข้าราชการและอยู่ในประกันสังคมค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากที่มารับฟังข่าวจากพุกจิรานิว ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งจ้ะขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ